ปรบมือให้แก่ท่าน
เจริญกับศิลปะไทย
ครับมาดู
สจโรจน์ชัยครับขึ้นมารอที่สแตนด์บอลหลังจากนั้นดูขุนเข่าสิทธิ์นำพลกับซุปเปอร์แจ็คโรงเรียนสุรินทร์นัทมงคลเลยครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับครูครับ
เอ่อยอดบุญนำกับศิลปะไทยครับแจ้งยอดเลยครับ มีเท่าไหร่นะครับทุนการศึกษาแจ้งมาเลยครับคู่มวยคู่ต่อไป
สปอนเซอร์สายมัตตแบนครับต่อครับ ก็มีคุณรังสรรค์จันกาบ หนึ่งพัน บาทครูดมกุลนามห้าร้อยบาทคุณสมเด็จยงคง หนึ่งพัน คุณพันอุไนบัน
ตื่นเต้นครับทั้งสนามนะครับ
ห้าร้อย คุณชิดเห็นได้ชมห้าร้อยคุณประกอบถูกจิตห้าร้อยคุณสุชาติจินดารอง
ช่วงนี้ เป็น มรดกที่
ห้าร้อยคุณสุภาพกุลนามห้าร้อย คุณสวรนิโรรัมหนึ่งพัน คุณชวดเห็นได้ชมสองพัน คุณ ชนะชัยยงคงหนึ่งพันคุณรงจินดารองหนึ่งพันคุณสุปันบรรตรงคุ้มกันจานสองพันคุณบุญส่งงามแชล่มคุ้มน้องปรือห้าร้อยครูทศคมสมานจิต
นี่ครับเสน่ห์ของมวยหญิงชุดของเรานี้นี่
จากตะเกาะหนึ่งพัน คุณบุญเลิศวิสารัตน์
ค่อยๆมีจดจดจ้องจ้อง
หนึ่งพัน คุณณัฐพลพยอมหอม ห้าร้อยนายชาตรีถูกจิตหนึ่งพันนายมงคลบางชอบบารกาห้าร้อยนายคำเหพุทธากาเกาะห้าร้อยนายมวยเกิดทรัพย์บ้านตะแบนหนึ่งพัน นายเลยจิตใจดีบ้านหินปูนห้าร้อย นายสุบินสุขล้อมบ้านหินปูนห้าร้อย นายสนั่นบุญเลิกบ้านกันจานห้าหนึ่งพัน ครับตาสิเอประเสริฐบางชอบบ้านตะเบนห้าร้อยนางสาวนันทพรอยู่นาน ห้าร้อย คุณสุรพัสดาบ้านตะเบนห้าร้อย
ก็ดูกันไปพร้อมๆกันนะครับมันยังยกต
คุ้ณนัท
นๆอยู่ครับ
ธิราวุฒิยงคงบ้านตะเบนหนึ่งพันอ่ะเอาแค่นี้ก่อนครับ แค่นี้ก่อนครับมีเยอะครับมีเยอะเลย
โอ้สวยครับลูก
ดูคนนี้ก่อน
หมดยกนะต่อเลยครับ
มาต่อเลย สองร้อยเอาหมดแล้วสปอนเซอร์ขอบคุณมากครับ
ยกที่สองนะครับกรรมการบนทีก็วุฒิชัยร่วงพวงนะ บนทีสับมือให้ชกในเด้งตีเข่าซ้ายของทางด้านของเพชรยอดหญิงแทงเข่าขวาคืนกับเพชรวิสาเนี่ยดูมา เสียบไปเอาอย่างนี้ อยู่เรียมนอกครับทางด้านของเพชรวิสายังทำอะไรไม่ถนัดนะ ว่ามาเริ่มมาเริ่มกันใหม่ ขยับเข้ามาอีกเพชรยอดหญิงเอาดูซ้ายนะ โอ้ยซ้ายเม็ดนี้นะ นี่ซ้ายกับขวานะฮะ คนละทางนะ ใครออกก่อนก็ถือว่าได้เปรียบเลยนะขยับเข้าไปครับทางด้านของเพชรยอดหญิงนี่หมัดขวาเนี่ยขวาทีบนี่ยาวเลยนะ อ่ะ สู้ต่อเนาะครับไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะเลยเอาแล้ว มาแข้งขวาเนี่ยขวาต่อยมาขวาอีกเพชรวิสา ที่กดแขนเอาไว้นะ น็อกได้นี่รับไป ห้าพัน บาทนะจากโอ้เสีย สมุกเสียมุกนะ
เออเสียมุก
อ่า อมรรัตน์เชียงกงนะ
อยู่นาน
โอ้
คุณอมรอยู่นาน
อมรอยู่นานอมรรัตน์เชียงกงนะ
ครับของ อมรรัตน์เชียงกงครับโดยเสียบุ๊กเสียบุ๊ก
ครับ จำหน่ายครับอะไรเชียงกงทุกชนิดนะฮะอ่า นี่ครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงขอบคุณด้านของท่านนายกบุญรวมรุ่งเรืองอ้าวโอ้ย
โอ้เตะ ต่อย เตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยซ้ายแม่นด้วย
ห้าพัน ห้าพันหรือเปล่านะฮะ ดูทางด้านของเพชรยอดหญิงนะฮะ
รับอย่างเดียวไม่ได้นะครับรับอย่างเดียว
อ่า ต้องทอนมั่งนะฮะ
ต้องคืน
เออต้องทอนต้องต้องจ่ายคืนมั่งนะฮะโอ้ต่อยแบบมวยไทยสากลเลยครับแบบนี้โอ้ยซ้าย โอ้ยแทงซ้าย
ลูกหนักอยู่ที่แดงครับหญิงโลหมัด
โอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้มาแล้วครับ
กำปั้นซ้ายโอ้ยต่อยแม่นด้วยซ้าย
โอ้โห อย่างนี้
ซ้าย
อย่างนี้สนุกเลยครับ สนุกข้างเดียวหรือเปล่านะฮะ
ถีบ
โอ้ต้องโต้คืนนะทางด้านของเพชรวิสาเนี่ย
โต้ไม่ทันครับจริงอยากจะโต้อยู่แต่มันหมัดมาเร็วเหลือเกินเนี่ยหมัดซ้ายอีก้แล้วหน้าสะบัดทีเดียวครับ
โอ เสียบเข้าไปนะฮะ
หน้าสะบัดทีเดียวครับโดนแต่ละหมัด
หมดยกครับหมดยกหมดยกสองนะครับ
โอ้โห
คู่ชิงแชมป์ในมัน ยกที่สามก็ครึ่งทางนะ คนต่อไปครับยอดบุญนำกลับทางด้านของ ศิลปะไทยครับเชิญนะครับยอดบุญนำศิลปะไทยที่สแตนนะหลังจากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของขุนเข่ากับทางด้านของซุปเปอร์แจ็คนะ เอาละ อย่างนี้อย่างนี้สนุกนะครับท่านผู้ชมนะ เอาละครับ โอ้โห ดูว่า และทางด้านของ
เริ่มปล่อยของมาแล้วครับเริ่มปล่อยของมาแล้วน้ำเงิน ต้องดูว่าสู้ได้ไม่ได้ครับ
ดูดูครับชุดนี้นะฮะแม่แล้วน้ำเงินก็สู้เย็นตาครับท่านผู้ชมนะ ดูว่าทางด้านของเพชรวิสานะฮะ ดูขยับเข้าไปนะเก่งมันขวาไว้นั่นนะรอรอสวนไหมครับเพชรวิสานะเอาฮุกซ้ายโดนเข่าของยอดหญิงนะ
อาจารย์ครับไป
นี่ท่านผู้ชม
ให้ทางพิธีทางนั้นเขาเสร็จก่อนเพราะนั้น
ที่รับชมในสนามนะ บรรยากาศเริ่มอบอุ่นแล้วครับอย่างนี้กับคู่มวยที่ต่อยกันอย่างนี้นะ
เอาเอาอันนี้ขึ้นมาก่อน แล้วแล้วเอาหญิงอ่าอ่าไปหลังคู่นี้ได้ครับ
นี่คือผลงานการประกบ
เพราะว่าที่ว่ามันยังไม่เสร็จ
ของบุญชูพรหมบุตรกับมือโปรเมืองช้างนะ นี่ โดยได้รับการสนับสนุนจากทางด้านของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่างครับท่านนายกบุญรวม บุญรวมรุ่งเรืองอ้าวแล้ว หักทิ้งลงมาอยู่ข้างล่างมั่งครับนะผมไปยิงอาลุกขึ้นมาเซเหมือนกันนะอ่า เดินมั่งแล้วครับนะของเพชรวิสาในจากบึกกลุ่ม ความสดครับ มาดูว่าความสดของเพชรวิสานะฮะ อ่าจะต้านอยู่หรือเปล่าเอาแต่ลุกหนักของเพชรยอดหญิงนะฮะดึงเหลี่ยมเอาเขาอ่อนไม่รู้ว่าเจอเข่านะหมัดมา โอ้โห หมดยกครับหมดยกสามนะครับหมดยกที่สามนะครับ
เออพอพันห้าพันห้าพันท่องท่องท่องอยู่ในใจ เถอะนะ เข้าถึงตัวหรือเปล่าครับ ทางฝั่งของเพชรวิสา ต้องเอาให้ถึงตัวครับ อยู่ห่างนี่ก็ เพชรยอดหญิงนี่ก็จะมีหมัดมีแข้ง เพชรวิสาต้องเดินให้ถึงตัว ถ้าเดินถึงตัวจับได้นี่ก็มีลุ้น มีลุ้น ถ้าเข้าไม่ติดก็ หมัดแข้งเข่านี่เหลี่ยมครับเพชรหญิงก็มาด้วยเหลี่ยม เพชรวิสาต้องเข้าให้ถึงเตียวถึงตัว เอาละเอาละแรง เรี่ยวแรงเป็นไงครับ
ต้องอยู่ที่การยืนระยะของเพชรยอดหญิงเลยฮะ แรกเราได้ของเพชรสานี่ใช้ความสดครับบทความเก่าเนี่ย
เอา
เอาเข่าขวาครับเสียบขึ้นด้วยเข่าซ้ายนะอ้าวเพชรวิสาโดนมาอีกเม็ดหนึ่งฮะ เข้าไป โดนสามเม็ดครับชุดนี้นะฮะโอ้โห
อยู่ที่แรงฮึดแรงฮึดแรงฮึด ฮึดขึ้นหรือเปล่าครับเฮือกนี้
โอ้โหแทงเจ็บเหมือนกันนะสองเม็ดเอาคืนเอาโอ้ ล้มไปด้วยกันทั้งคู่ปล่อยมือน้องครับปล่อยมือครับ ปล่อยมือมาสู้กันต่อครับ
ต่างฝ่ายต่างหมด
หมดยกสี่ครับมายกที่สี่นะครับยกสุดท้ายครับ
ครับ อยากสูงต้องขย่งอยากจะเก่งต้องก็ต้องขยัน ใครจะได้ เนื้อเนื้อ แดงนี่ก็หญิงโลครับ หญิงโล ใส่ความเก๋า จังหวะตั้งรับจับทาง เหลี่ยมจัดแพรวๆ ส่วนน้ำเงินก็จะได้ความสดนะครับร่างกายข้อแรกต้องพยายามเต็มที่ ต้องเดินให้สุด ต้องเดินให้สุดจำไว้เลยครับอยู่ที่เสียงระฆัง เดินให้สุด
ยิ่งเดินเข้าไปเหมือนจะยิ่งโดนนะครับทางด้านของเพชรวิสานะฮะ แต่ครับดูว่า ความพยายามนะ ต้องยอมรับว่าหัวใจครับของเพชรวิสาเนี่ยต้นๆนะโดนมาเยอะนะ เขามาต่อยครับหมัด
เอาแม่น่ะ
ก็ถือว่าได้ต่อยก็ได้สนุกในมวยคู่นี้นะ เออครับมีโอกาส ใครแพ้ชนะแล้วก็ ครับคนจะได้รับ ห้าพัน บาทนะ โอ้โหอยู่แข้งซ้ายครับ เตะซ้ายเตะฝังแข้งเลยครับทางด้านของเพชรยอดหญิงนะ
มวยทีมงานของอาจารย์กุหลาบนะครับโอ้มวยหญิง
นะฮะ
ช่วงนี้ก็ถือว่ามาถูกทางนะครับ
ครับโดยเฉพาะโรงเรียนครับหนองกี่พิทยาคมของอาจารย์กุหลาบเนี่ยมีแชมป์กับแชมป์แชมป์รักบี้นะฮะ
กับมวยหญิง ครับ ครับ
โอ้
เป็นโรงเรียนกีฬา
ครับเป็นโรงเรียนกีฬาของ
ส่งเสริมนักเรียนให้ได้เล่นกีฬาโดยเฉพาะมวยก็ส่งเสริม
อ่า อ่า ถ้าเป็นไปได้นะฮะ
ถูกทางนะครับ
โอ้โหน่ารักครับ
อ่า
ทั้งสองเลยครับทำหน้าที่ได้เต็ม
ดูครับ
ใครจะได้รับจากเสียมุก
ที่นะครับ
ห้าพัน บาท
รอรอแป๊บหนึ่งฮะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวรู้นะฮะ
เสียมุกเตรียมแล้ว
เตรียมแล้วครับห้าพันนะฮะ
อ๋อคนแพ้ได้อีก สามพันบาทปรบมือหน่อย
โอ้ ตบมือหน่อยครับปรบมือครับโอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ
โอ้ เสียมุกครับ